ได้มากแม่จุกจุกหน้าโล่งเวอร์หน้าคือไม่มี makeup เลยนะคะล่าสุดไปโดนตัวนี้มาจาก อุ้ยคนรวยๆอย่างเราก็ต้องช็อปเซเว่นปะวะเฮ้ยคนมีฐานะมีเงินแบบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยอย่างเราก็ต้องช็อปเซเว่นปะวะ49 บาทจ้า <laughs> ตัวนี้นะคะก็เห็นคนอื่นเขารีวิวมาแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจประกอบกับช่วงนี้เนี่ยไอตาเป็นสิวเม็ดเล็กๆเยอะมากสิวเซียนตรงจมูกอ่ะแล้วก็หน้าแก้มมันรูปโลมแล้วมันจะเป็นตอตอตอก็เลยรู้สึกว่าอ่ะอาซานอยแต่ว่าตัวนี้เนี่ยของ Best Korea นะคะมาร์กกระชากเซียนฐานภูเขาไฟเจจู ภูเขาไฟเจจูเลยทีเดียว 50 แร่ธาตุจากภูเขาไฟเลยทีเดียวนะคะคือนอกจากที่เขาจะลอกสิวเซียนได้แล้วเขายังช่วยดีท็อกซ์ผิวได้อีกด้วยก็คือเวลาเราลอกไปอะไรสิ่งสกปรกอะไรที่อยู่บนผิวหน้าอย่างเงี้ยมันก็จะออกไปด้วยเพราะว่าบางทีเวลาเราล้างหน้ามันอาจจะไม่ได้แบบว่าสะอาดเข้าไปข้างในถึงรูขุมขนโคนขนอะไรขนาดนั้นตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวสะอาดมากขึ้นมาเรามาเริ่มกันดีกว่านะคะตรงหัวตรงนี้เขาจะเป็นตุ่มๆอย่างนี้นะหัวแปลกๆนะมีหูด้วยดูดิพอแกะออกมาอ๋อแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้แล้วพอหัวที่เราบิดออกมาแล้วพอเรากลับด้านมันก็จะแบบปิดได้นะคะก็คือถ้าเราใช้ไม่หมดเดี๋ยวมาดูกันว่า1ซองเนี่ยหมด1หน้าไหมนะคะเดี๋ยวตาขออนุญาตคาดผมนะคะวันนี้ก็มาหน้าสดกันเลยเพิ่งตื่นแล้วก็รู้สึกว่าอยากลอกสิวเซียนก็เลยไหนๆจะลอกเราก็ถ่ายด้วยเลยจะได้รีวิวด้วยอะไรอย่างนี้หน้าก็เห็นชัดเนาะเห็นแบบอันนี้เป็นแดงๆอะไรก็ไม่รู้อะตรงนี้เป็นสิวอุดตันเยอะมากเลยอะแพ้ฝุ่นแพ้น้ำไปดำน้ำมาก็นั่นแหละกำลังรักษาอยู่นะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้สิวเซียนจะออกบ้างหรือเปล่า เขาจะเป็นสีดำๆแบบนี้เนื้อเยิ้มๆแต่ก็ไม่ได้เหลวมากนะก็เยิ้มประมาณนึงแต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าไหลเป็นน้ำเดี๋ยวตาจะทาทั่วๆมีกลิ่นหอมมันอ่อนนะคะเป็นกลิ่นหอมที่หอมอะที่ไม่เหม็นอะเพราะว่าบางทีแบบสกินแคร์บางตัวใส่กลิ่นมาแบบไม่หอมอะปรากฏว่าเหม็นอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลองทาให้ทั่วหน้าดูก่อนว่าซองหนึ่งเนี่ยมันจะใช้ได้หมดไหม ก่อนทาแนะนำให้ล้างหน้าให้สะอาดนะคะหรือว่าถ้าใครแบบมีสกินแคร์อะไรอย่างเงี้ยก็อย่าเพิ่งทานะคะเพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้ผิวลื่นนะแล้วเดี๋ยวไอตัวมาร์กเนี่ยมันจะเกาะได้ไม่เต็มที่อาจารย์ก็เพิ่งไปล้างหน้ามาให้ผิวมันแบบแห้งๆสะอาดๆเลย อันนี้คือลงมาถ่ายข้างล่างชั้นล่างของบ้านแล้วลืมหยิบกระจกมาด้วยนะคะก็เลยส่องนี่แหละจอในกล้องนี่แหละว่าฉันทาทั่วหรือยังฉันก็ส่องดูจากจอในกล้องต้องแบบคาดผมให้ดีนะไม่งั้นลูกผมปิวมาติดนะเมื่อกี้ลูกผมไอตาปิวมาติดแล้วโอ๊ยอ่ะอันนี้คือทั่วหน้าแล้วนะ1ซองเนี่ยยังไม่หมดนะน่าจะได้ประมาณ2หน้าหรือถ้าใครหน้าใหญ่หน่อยก็น่าจะได้ประมาณหน้าครึ่งครึ่งคือยังไงแต่คือบางทีอ่ะถ้าบางคนที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบทาเต็มหน้าเราอยากจะลอกแค่จมูกเราก็ทาแค่จมูกก็ได้อะไรอย่างงี้ไงเราจะอยากจะดีท็อกซ์แค่บางบริเวณอะไรเงี้ยไอตาจะขออนุญาตแบบว่าทาเยอะๆอีกนะเพราะว่าไอตาอยากให้มันหนาๆหน่อยให้มันเกาะผิวไอตาเคยใช้บางแบรนด์แล้วแบบเหมือนพอทาบางแล้วมันไม่ดึงอ่ะมันไม่ลอกอ่ะตัวนี้ก็เลยจะขออนุญาตทาหนาๆหน่อยเนาะช่วงจมูกอ่ะเป็นช่วงที่ไอตามีสิวเส้นเยอะก็เลยจะเน้นๆหน่อยอ่ะ ตามนั้นนี่ขนาดทาหนาๆนี่ก็ยังไม่หมดนะเนี่ยเก็บไว้ก่อนปิดฝาปิดให้สนิทนะคะอย่างนี้ก็คือเก็บไว้ได้เรียบร้อย ก็คือถ้าไม่ระวังก็จะเลอะมือแบบนี้นี่เองแล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้กี่นาทีเดี๋ยวดูก่อนเขาบอกว่าทิ้งไว้20นาทีหรือจนกว่ามาร์กจะแห้งแล้วลอกออกก็คือตามประสบการณ์เนี่ยถ้าใช้มาร์กแบบนี้เขาก็จะบอกประมาณ20นาทีหรือจนกว่ามาร์กจะแห้งหมายความว่าถ้า20นาทีแล้วมาร์กยังไม่แห้งก็รอต่อไปจนกว่ามาร์กจะแห้งนะอย่างไอตาเนี้ยทาหนามากทาดำมากนะคะก็รอจนกว่ามาร์กจะแห้งเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกที20นาทีนะจ๊ะ ระหว่างมาร์กหน้าจะเล่นมือถือนะคะมือถือสแกนหน้าไม่ผ่าน you ไม่ใช่เจ้าของมือถือเครื่องนี้ you ต้องใส่รหัสไม่ได้อ่ะมือถือล็อกมือถือไม่ยอมเปิด <laughs> มาร์กหน้าดำมือถือยังจำไม่ได้โอ้ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปประมาณ20นาทีแล้วจะเห็นได้ว่าแห้งหมดทุกส่วนแห้งจะหมดจริงๆใช้เวลาไม่นานในการแบบรอให้แห้งนะแป๊บเดียวไม่น่าจะถึง20น่าจะแบบประมาณ25เดี๋ยวเราจะมาเริ่มลอกกันลอกจากล่างขึ้นบนนะคะ ก็แน่นๆอยู่นะ แต่ไม่ได้เจ็บมาก โอเค เฮ้ยพอมันใกล้ๆตามันเริ่มแบบมันเริ่มมานี่แผ่นใหญ่มากเพราะไอ้ตาทาหนามันก็เลยจะแผ่นใหญ่นะคะ เฮ้ยมันออกได้แบบสวยงามมากแทบจะไม่มีอะไรติดหน้าเลยมีตรงนี้ก็ตรงนี้นิดหนึ่งเฮ้ยมันออกแบบสวยงามมากพอลอกมาหน้าคือแบบใสมากเลยอะแก ทำไมมันลอกออกมาแล้วมันหน้าใสขนาดนี้วะมันทำให้ผิวดูแบบดูกระจ่างใสดีนะเรามาดูผลในนี้นะคะมันก็จะมีความเป็นสิวเซียนแล้วก็ขนบางๆอ่ะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะในวิดีโอมันจะเป็นสิวเซียนเล็กๆนะคะแล้วก็ขนบางๆแล้วก็พวกแบบว่าสิ่งสกปรกพวกแบบว่ารอยแบบอะไรเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็จะดูดออกมาได้ดีมากแบบเฮ้ยโอเคอะพอลอกมาแล้วอะหน้ามันดูกระจ่างใสดีเดี๋ยวไอ้ตาขอไปล้างหน้าเอาไอ้ตรงเนี้ยออกนิดนึงแป๊บนึงนะไปล้างหน้ากลับมาแล้วรู้สึกว่าผิวอะมันเนียนละเอียดมากขึ้นแล้วมันก็ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะคือแบบปกติอะพวกแบบมาร์คที่แบบดีท็อกหรือว่าล่ออะไรเงี้ยไม่ได้คาดหวังอะนะว่ามันจะทำให้ผิวแบบดีขึ้นอะไรแค่ให้มันสะอาดแล้วก็ให้มันเอาสิวเสี้ยนออกมาให้ผิวเราสะอาดอะก็พอแล้วแต่อันนี้รู้สึกว่าผิวมันดูโอเคมากแต่คือแบบอย่างพวกสิวอุดตันแน่นอนมันไม่ได้แบบว่าสามารถรักษาสิวอุดตันไปได้ภายใน20นาทีนะคะแต่คือมันหน้าดูกระจ่างใสดูเรียบเนียนดีอะชอบอะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยมีปัญหารูขุมขนกว้างเหมือนในตาก็อาจจะใช้พวกสกินแคร์ที่ช่วยเรื่องรูขุมขนอะไรเงี้ยทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะของ Best Korea เนี่ยเขาก็มีเป็นตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้จะเน้น เรื่องรูขุมขนเลยให้มันกระชับมากขึ้นนะคะ Poreless White ตัวนี้เนี่ยพอเราแบบ clean อะไรเสร็จแล้วนะคะแล้วเราก็ใช้ตัวนี้ต่อได้เลยใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะเหมาะกับคนที่มีปัญหารูขุมขนกว้างโดยเฉพาะอย่างไอตาเนี่ยแหละรูกว้างก็ต้องดูแลกันไปนะคะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องจุดด่างดำจากสิวซึ่งนี่ก็เป็นนะคะบอกเลยว่ายืนหนึ่งองค์หญิงแห่งการเป็นสิวอยู่เนืองๆตลอดเลยไม่เคยหน้าใสเลยนี่ก็เป็นตัวนี้ได้ตัวนี้ก็ช่วยเรื่องจุดด่างดำต่างๆนะคะนี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ทาได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะตัวนี้จะทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะตัวนี้ตาเรียกสั้นๆว่า white strawberry หน้าดูกระจ่างใสพวกรอยจากสิวเล็กๆอะไรเงี้ยมันก็จะจางลงได้ดีใช้ก่อนแต่งหน้ารู้สึกว่าแต่งหน้าติดทนมากขึ้นด้วย อ่ะสรุปนะคะสำหรับคุณคนนี้คุณมาสกระชากเซียนอันนี้เป็นชื่อที่เขาเขียนหน้าซองจริงๆนะเขียนว่ามาสกระชากเซียนตัวนี้เนี่ยตาประทับใจรู้สึกว่าคุณภาพดีนะคะ49 บาทแล้วพอตาทาแล้วเวลาลอกอ่ะมันลอกมาเป็นแผ่นได้ดีเลยทีเดียวมันเหลือแบบพวกแบบเศษๆติดหน้าไม่เยอะนะคะถ้าเทียบกับหลายๆอันที่ตาเคยลองมาอันนี้เนื้อดีมากแล้วก็แห้งไวด้วยแล้วก็ได้เยอะด้วยอันนี้คือ1หน้าใช้ไม่หมดนะคะยังเหลืออยู่ตรงนี้เลยเป็นคนธรรมดาเนี่ยก็คือใช้ได้2หน้าแต่ถ้าใครรู้สึกว่าดิฉันเป็นคนหน้าใหญ่นะคะอาจจะใช้ได้หน้าครึ่งอะไรอย่างนี้มันโอเค49 บาทเซเว่นแกถ้าใครอยากลอกหน้าอยากดีท็อกสิวเซียนอันนี้โอเคมากสำหรับวันนี้ต่อไปแล้วนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะจ๊ะมาลอกกันให้ดูวันนี้เลย <laughs> ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ